สวัสดีค่ะ ปอนนะคะ นางสาวรุ้งลาวัลย์ พันนขาม นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ สำนักสุขาภิบาลอาหารและน้ำ กรมอนามัยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้กฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบกิจการและผู้สัมผัสอาหารกันค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กฎหมายนะคะ เรามาดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในกิจการที่เกี่ยวข้องกับอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร การจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะ หรือแม้กระทั่งตลาดนะคะ ว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่เข้ามาสู่กรมอนามัยค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะ จะพบเกี่ยวกับสัตว์และแมลงนำโรคนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของแมลงสาบ หนูนะคะ หรืออื่นๆที่เกี่ยวข้องที่เป็นสัตว์พาหะนำโรคนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีกลิ่นและควันที่เกี่ยวกับการปิ้งย่างในสถานที่จำหน่ายอาหารนะคะ หรือว่าร้านอาหารนั่นเอง นอกจากนั้นนะคะก็ยังพบว่ามีการร้องเรียนเกี่ยวกับอาหารที่ไม่เป็นไปตามคุณภาพของกฎหมายเกี่ยวกับอาหารนั่นเองค่ะ ถัดไปนะคะเราจะพูดถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบกิจการและผู้สัมผัสอาหารค่ะ โดยเฉพาะพระราชบัญญัติการสาธารณสุข สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายว่าด้วยการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองค่ะ กฎหมายว่าด้วยอาหาร และก็กฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ รวมไปจนถึงกฎหมายว่าด้วยการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบค่ะ รวมไปจนถึงอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองผู้บริโภค ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และก็กฎหมายว่าด้วยส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่พระราชบัญญัติการสาธารณสุข สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมค่ะ สำหรับประเด็นที่เราจะพูดนะคะ เราก็จะพูดถึงในเรื่องของนิยามคำศัพท์ค่ะ แล้วก็การจัดตั้งสถานประกอบกิจการด้านอาหารนะคะ แล้วก็รวมไปจนถึงอัตราโทษนะคะ ที่อยู่ภายใต้พรบการสาธารณสุข สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมค่ะ พระราชบัญญัติการสาธารณสุข สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ให้อำนาจแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยการออกข้อบัญญัติท้องถิ่นควบคุมกิจการตลาด สถานที่จำหน่ายอาหาร สถานที่สะสมอาหาร การจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะ ซึ่งเจ้าพนักงานท้องถิ่นสามารถพิจารณาอนุญาต และตรวจตรากิจการต่างๆ ภายใต้การควบคุมดูแลกำกับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเกิดเหตุเดือดร้อนรำคาญ ผิดสุขลักษณะอาคาร การฝ่าฝืนข้อบัญญัติ โดยใช้มาตรการทางปกครองค่ะ สำหรับนิยามศัพท์ตามกฎหมายของสถานที่จำหน่ายอาหาร หมายถึงอาคารสถานที่หรือบริเวณใดๆที่ไม่ใช่ที่หรือทางสาธารณะที่จัดไว้เพื่อประกอบอาหารหรือปรุงอาหารจนสำเร็จและจำหน่ายให้แก่ผู้ซื้อสามารถบริโภคได้ทันที ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายโดยจัดให้มีบริเวณที่นั่งรับประทานอาหาร หรือนำไปบริโภคที่อื่นก็ตาม เช่น ร้านอาหาร ภัตตาคาร ศูนย์อาหารค่ะและสำหรับนิยามสถานที่ต่อไปนะคะ ก็คือสถานที่สะสมอาหาร สถานที่สะสมอาหารหมายถึงอาคารสถานที่หรือบริเวณใดๆที่ไม่ใช่ที่หรือทางสาธารณะที่จัดไว้สำหรับเก็บอาหารอันมีสภาพเป็นของสดหรือของแห้ง หรืออาหารในรูปลักษณะอื่นใด ซึ่งผู้ซื้อต้องนำไปประกอบหรือปรุงเพื่อบริโภคในภายหลัง ถ้านึกไม่ออกนะคะ ก็เช่นซุปเปอร์มาร์เก็ต มินิมาร์ท และก็ร้านขายของชำค่ะ การจำหน่ายอาหารในที่หรือทางสาธารณะ หมายถึงการจำหน่ายอาหารที่อยู่ในที่หรือทาง ซึ่งไม่ใช่เป็นของเอกชน และประชาชนสามารถใช้ประโยชน์ หรือใช้สัญจรได้ เช่น แผงลอย หาบเร่ เร่ขาย และรถเร่ สำหรับตลาดนะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้นะคะว่านิยามคำศัพท์ของตลาดนั้น หมายความว่าอะไรภายใต้พรบการสาธารณสุขค่ะ ซึ่งหมายถึงสถานที่ซึ่งจัดไว้ให้ผู้ค้าเป็นที่ชุมนุมที่จำหน่ายสินค้า ไม่ว่าจะเป็นประเภทสัตว์ เนื้อสัตว์ ผักผลไม้ หรืออาหารที่มีสภาพเป็นของสด ประกอบหรือปรุงแล้ว หรือมีของเสียง่าย ไม่ว่าจะมีการจำหน่ายสินค้าประเภทอื่นหรือไม่ก็ตาม และหมายความรวมถึงบริเวณซึ่งจัดไว้สำหรับผู้ค้าใช้เป็นที่ชุมนุมนะคะ ในเรื่องของการจำหน่ายสินค้าประเภทดังกล่าวเป็นประจำหรือเป็นครั้งคราวหรือตามวันที่กำหนด นิยามตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือผู้สัมผัสอาหาร หมายความว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับอาหารตั้งแต่กระบวนการเตรียมปรุงประกอบ จำหน่าย เสิร์ฟอาหาร รวมถึงการล้างภาชนะอุปกรณ์ ได้แก่ผู้เตรียมอาหาร ผู้ปรุงประกอบอาหาร ผู้เสิร์ฟอาหาร ผู้จำหน่ายอาหาร ผู้ล้าง และผู้เก็บภาชนะอุปกรณ์สำหรับสถานที่จำหน่ายอาหารนะคะ ก็จะมีกฎกระทรวงเข้ามาดูแลควบคุมกำกับนะคะ นั่นก็คือกฎกระทรวงสุขลักษณะของสถานที่จำหน่ายอาหาร พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ และมีประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่มาควบคุมดูแลกำกับด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหลักเกณฑ์และวิธีการจัดอบรมผู้ประกอบกิจการและผู้สัมผัสอาหารนะคะ การกำหนดอุณหภูมิในการเก็บรักษาอาหาร การกำหนดค่าความเข้มของแสงสว่าง รวมไปจนถึงในเรื่องของการควบคุมคุณภาพและการจัดการสุขลักษณะของการจำหน่ายอาหารประเภทปรุงสำเร็จค่ะสำหรับกฎกระทรวงสุขลักษณะของสถานที่จำหน่ายอาหาร ยังกำหนดให้ผู้สัมผัสอาหารจะต้องเป็นบุคคลที่ต้องมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปี หรืออย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง มีความรู้ด้านสุขาภิบาลอาหาร โดยผ่านการอบรมตามหลักสูตรที่กฎหมายกำหนด ต้องปฏิบัติตนให้เหมาะสมในขณะปฏิบัติงาน เช่น สวมผ้ากันเปื้อน หมวกคลุมผม เล็บมือต้องสะอาด ใช้อุปกรณ์หยิบจับอาหาร รวมไปจนถึงผู้สัมผัสอาหารเองนะคะ ต้องไม่เจ็บป่วยด้วยโรคที่สามารถติดต่อไปยังผู้บริโภค โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับน้ำและอาหารเป็นสื่อค่ะ เช่น อหิวาตกโรค ไข้รากสาดน้อย บิด ไข้สุกใส โรคผิวหนังที่น่ารังเกียจ ไวรัสตับอักเสบชนิด เอ หรือโรคอื่นตามที่ประกาศกระทรวงกำหนดค่ะสำหรับการพัฒนาความรู้ด้านสุขาภิบาลอาหาร ตามหลักสูตรที่กำหนดตามกฎหมาย ผู้ประกอบกิจการและผู้สัมผัสอาหารสามารถเข้ารับการอบรมได้ สาม ช่องทาง ช่องทางแรกเป็นช่องทางออนไลน์ของกรมอนามัย ช่องทางที่สองเป็นช่องทางของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และช่องทางที่สามก็คือหน่วยงานที่ได้รับความเห็นชอบจากกรมอนามัยหลังจากที่ท่านผ่านการอบรมเรียบร้อย ท่านจะได้รับวุฒิบัตร หรือบัตรประจำตัวผู้สัมผัสอาหาร ท่านสามารถเอาไปขึ้นทะเบียนได้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บัตรประจำตัวหรือวุฒิบัตรนะคะ มีอายุ สาม ปี หลังจากครบกำหนดอายุแล้ว ท่านสามารถเข้ามาอบรมได้ผ่าน สาม ช่องทางนี้ได้เช่นเคยค่ะ ผู้จัดตั้งหรือเจ้าของกิจการที่เกี่ยวข้องกับสถานที่จำหน่ายอาหารจะมี สอง กรณีที่ท่านต้องปฏิบัติตามค่ะ กรณีแรก กรณีที่มีพื้นที่เกิน สองร้อย ตารางเมตร ไม่ใช่การขายของในตลาด ท่านต้องขอรับใบอนุญาตก่อนที่จะประกอบกิจการต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่น กรณีที่สอง กรณีที่มีพื้นที่ไม่เกิน สองร้อย ตารางเมตร และไม่ใช่การขายของในตลาด ท่านขอรับหนังสือรับรองการแจ้งต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่น ทั้งสองกรณีต้องปฏิบัติตามข้อบัญญัติท้องถิ่นหรือกฎกระทรวงและหลักปฏิบัติสำหรับผู้ได้รับใบอนุญาตหรือหนังสือรับรองการแจ้งของสถานที่จำหน่ายอาหาร หนึ่ง ต้องแสดงไว้ในที่ที่เปิดเผยและเห็นได้ง่าย ณ สถานที่จำหน่ายอาหาร สอง กรณีสูญหายถูกทำลายชำรุดในสาระสำคัญต้องยื่นคำขอรับใบแทนภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่ทราบ และ สาม กรณีเลิกกิจการให้แจ้งต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นทราบอัตราโทษว่าด้วยกฎหมายสาธารณสุขมีดังนี้ค่ะสำหรับท่านที่จัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหารโดยไม่ขออนุญาต จำคุกไม่เกิน หก เดือนหรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท จัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหารโดยไม่มีหนังสือรับรองการแจ้ง จำคุกไม่เกิน สาม เดือนหรือปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท จำหน่ายอาหารในที่หรือทางสาธารณะโดยไม่ขออนุญาต ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท และหากฝ่าฝืนข้อบัญญัติท้องถิ่นด้วย จะมีโทษทั้งจำทั้งปรับดังนั้นผู้ประกอบกิจการที่จะจัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหาร ท่านต้องศึกษาข้อบัญญัติท้องถิ่นที่สถานที่จำหน่ายอาหารของท่านตั้งอยู่ด้วยนะคะสำหรับกฎหมายอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ผู้ประกอบการจะต้องทราบก็คือกฎหมายว่าด้วยการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองค่ะ โดยกฎหมายฉบับนี้นะคะ จะพูดถึงในเรื่องของการรักษาความสะอาดในที่สาธารณะ การดูแลรักษาสนามหญ้าและต้นไม้ในถนนและที่สาธารณะ การห้ามทิ้งสิ่งปฏิกูลมูลฝอยในที่สาธารณะและการรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ สำหรับบทบัญญัติที่อยู่ภายใต้กฎหมายฉบับนี้นะคะ พูดถึงในเรื่องของมาตรา ยี่สิบ ค่ะ ห้ามมิให้ผู้ใดปรุงประกอบอาหารขายจำหน่ายสินค้าบนถนนในที่สาธารณะ รวมไปจนถึงในเรื่องของการใช้รถยนต์ล้อเลื่อนเป็นที่ปรุงอาหาร เพื่อขายจำหน่ายให้แก่ประชาชนบนถนนในที่สาธารณะ เว้นแต่สถานที่นั้นจะเป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะคะ หรือบริเวณที่เจ้าพนักงานท้องถิ่น หรือเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ประกาศเป็นจุดผ่อนผันให้กระทำได้ในระหว่างวันเวลาที่กำหนดด้วยความเห็นชอบของเจ้าพนักงานจราจรค่ะ หากฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามระวางโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทค่ะ อีกหนึ่งข้อกำหนดที่ออกภายใต้กฎหมายว่าด้วยการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง กำหนดให้เจ้าของร้านจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่ม ซึ่งจัดสถานที่ไว้สำหรับบริการลูกค้าในขณะเดียวกันไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คน ต้องจัดให้มีห้องส้วมที่ถูกสุขลักษณะ ตามที่กำหนดในกฎกระทรวง เพื่อให้ลูกค้าใช้บริการขณะเปิดทำการ ยกเว้นเป็นการจัดงานเทศกาลหรืองานใดที่เป็นเฉพาะคราว หากฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามระวางโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท และปรับอีกวันละ หนึ่งร้อย บาท เรียงรายวันจนกว่าจะปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎกระทรวง หลักปฏิบัติสำหรับการจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะในเขตผ่อนผัน ผู้จำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะต้องขออนุญาตต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่น ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องแจ้งต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่น และก็ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของท้องถิ่นนั้นๆด้วย สำหรับการประกาศเขตพื้นที่จำหน่ายสินค้าหรือจุดผ่อนผัน จะต้องได้รับความเห็นชอบจากเจ้าพนักงานจราจร โดยปิดประกาศที่สำนักงานและบริเวณที่กำหนดเป็นเขตและระบุวันบังคับ โดยไม่น้อยกว่า สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ประกาศ ผู้ประกอบกิจการหรือผู้สัมผัสอาหาร ยังมีกฎหมายที่ต้องเรียนรู้อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎหมายว่าด้วยอาหาร ซึ่งในกฎหมายฉบับนี้พูดถึงในเรื่องของห้ามไม่ให้ผู้ใดผลิตนำเข้าและจำหน่าย อาหารที่ไม่บริสุทธิ์ อาหารปลอม อาหารผิดมาตรฐาน และอาหารที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกำหนดค่ะ หากฝ่าฝืนข้อกำหนดกฎหมายว่าด้วยอาหาร ก็จะมีอัตราโทษภายใต้กฎหมายนี้เช่นกันค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ผู้สัมผัสอาหารและผู้ประกอบกิจการที่เกี่ยวข้องกับสถานที่จำหน่ายอาหาร ยังต้องรู้กฎหมายเกี่ยวกับควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบนะคะ ซึ่งในกฎหมายฉบับนี้ก็ยังกำหนดให้สถานที่จำหน่ายอาหารตลาดนะคะ เป็นสถานที่สาธารณะที่จะต้องมีการควบคุมในเรื่องของการสูบบุหรี่กำหนดเขตห้ามสูบบุหรี่เด็ดขาดนะคะ ซึ่งอัตราโทษก็จะมีการกำหนดไว้ภายใต้กฎหมายฉบับนี้เช่นกันค่ะและกฎหมายอีกหนึ่งฉบับนะคะ ที่ผู้ประกอบกิจการและผู้สัมผัสอาหารจะต้องทราบ ก็คือในเรื่องของกฎหมายว่าด้วยการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พอศอสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งสาระสำคัญและที่เกี่ยวข้องกับสถานที่จำหน่ายอาหาร ก็จะมีในเรื่องของการกำหนดเขตห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ กำหนดวันเวลาห้ามจำหน่ายนะคะ กำหนดวิธีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และกำหนดห้ามจำหน่ายให้กับบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนั่นเองค่ะ สำหรับสถานที่บริเวณที่ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัดนะคะ ใกล้กับบริเวณสถานศึกษา หอพักนะคะ สถานบริการน้ำมัน สวนสาธารณะนะคะ สถานที่ราชการ โรงงาน และก็สถานีขนส่งค่ะ ส่วนการกำหนดวันเวลาห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายใต้กฎหมายฉบับนี้ก็ได้แก่วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา และวันออกพรรษาค่ะ ในส่วนของเวลานะคะกำหนดไว้ที่ช่วงแรก สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา ช่วงที่สอง สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ นอกจากนี้กฎหมายฉบับนี้ยังห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับเด็กที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ และยังห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เครื่องอัตโนมัติ การเร่ขาย การลดราคา สอง ให้หรือเสนอให้สิทธิพิเศษหรือประโยชน์อื่นใด สาม แจก แถม ให้หรือแลกเปลี่ยน แจกสินค้าตัวอย่าง หากฝ่าฝืนก็จะมีอัตราโทษภายใต้กฎหมายฉบับนี้ด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับพรบสุดท้ายนะคะที่เราจะมาเรียนรู้ก็คือในส่วนของกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม ผู้จัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหารนะคะจะต้องทราบในเรื่องของกฎหมายฉบับนี้ด้วยนะคะสำหรับสถานที่จำหน่ายอาหารตลาดนะคะท่านจะต้องมีการบำบัดน้ำเสียเบื้องต้นนะคะโดยการติดตั้งถังดักไขมันนะคะทั้งนี้ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ สรุปสถานประกอบกิจการด้านอาหารที่ขอรับใบอนุญาตและหนังสือรับรองการแจ้งสำหรับกิจการที่ต้องยื่นขอใบอนุญาตก่อนการประกอบกิจการได้แก่สถานที่สะสมอาหารพื้นที่เกินสองร้อยตารางเมตรสถานที่จำหน่ายอาหารพื้นที่เกินสองร้อยตารางเมตรตลาดและการจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะหากจะประกอบกิจการท่านต้องยื่นต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นก่อน นะคะ อีกกรณีหนึ่งค่ะสำหรับกิจการที่ต้องยื่นขอหนังสือรับรองการแจ้งสถานที่จำหน่ายอาหารพื้นที่ไม่เกินสองร้อยตารางเมตรและสถานที่สะสมอาหารพื้นที่ไม่เกินสองร้อยตารางเมตรค่ะ สุดท้ายนี้นะคะเราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าผู้ประกอบการและผู้สัมผัสอาหารที่เข้าอบรมในวันนี้จะได้ประโยชน์ในเรื่องของกฎหมายและข้อบัญญัติที่เกี่ยวข้องแต่สิ่งสำคัญเลยนะคะว่าท่านต้องนำไปปฏิบัติเพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดแก่ตัวท่านเองและสถานที่จำหน่ายอาหารของท่านเองสุดท้ายแล้วประชาชนก็จะได้รับการบริโภคอาหารที่สะอาดและปลอดภัยค่ะหากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถติดต่อได้ที่กรมอนามัยและช่องทางที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ